สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Proclub Weekly นะครับกับผม TamagodTH เป็นผู้ดำเนินรายการครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่นะครับแล้วก็เป็นช่วงสัปดาห์นะครับที่มีรายการแข่งขันนะครับทั้งสามแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ห้า พี สี่ แล้วก็ทางฝั่ง พี ซี ด้วยนะครับมีทั้งหมดสามรายการครับแล้วก็มีคู่แบบเด็ดๆสำคัญสำคัญนะครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเช่นเคยครับเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่รายการ เอฟ ที Tournament นะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่าง Beat Boy เอฟ ซี พบกับ Ultra Attack เอฟ ซี ครับ Beat Boy อยู่ในชุดสีแดงนะครับ มีโอกาสบุกขึ้นมาในนาทีที่สี่ครับ ทางกลับซ้ายครับ โอ้โห พลิกลง โอ้โห ลูกนี้สวยงามมากครับ เขาบอลไปด้านข้างครับ หลงไปสองตัวครับ แล้วก็เปิดโล่งเลยครับ Beat Boy Factory ขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นาทีที่สิบครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับ โยนบอลมาโล่งๆ มงเสยติดซ้ำไปทีเรียบร้อยครับ โอ้โห จังหวะแรกเหมือนจะได้ประตูแล้วนะครับ มงเช็ดไปโดนคานครับ แต่ดีที่มีตัวซ้ำครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ มาอีกแล้วครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดซัดติดเซฟครับ เก้าเก้าเซฟไว้ได้ครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เป็นจังหวะสุดท้ายครับ เปิดมุมเข้ามา บอลยังไม่ขาดนะครับแล้วก็เปิดโยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมงต้นเสาแล้วก็เคลียร์ออกมาครับ โอ้โห บุกอย่างต่อเนื่องครับ ยิงเข้ามาข้ามคานครับ แล้วก็หมดเวลาครับ โอ้จังหวะช่วงนาทีสุดท้ายนี่เกือบได้ประตูที่สามนะครับ บิดบอย ครึ่งหลังมาครับ นาทีที่ห้าสิบสี่ครับ ยิงเรียบร้อยครับ จังหวะยกบนมาครับ แล้วก็เกี่ยวบอลติดนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับ สามประตูต่อศูนย์ครับ ผู้รักษาประตูไม่ได้เซฟเลยครับ นาทีที่หกสิบสี่ครับ เอาตาแท็กบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ปั่นไซก้อยไกลๆยิงเอ้า ผู้รักษาประตูไม่รับครับ อาติคิม เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ยิงไกลมากครับลูกนี้ครับ โอ้โห ชนไหลครับ ไม่จับบอลครับ บัคของผู้รักษาประตูครับ นาทีที่เจ็ดสิบเก้าครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับ เก็บบอลได้ตรงกลาง เอาโดน counter attack ครับ ขอบอลมา เอาตราแท็กโยนบอลมาแม่นด้วยครับ หลุดมาแล้ว แล้วก็ ขับทางไหนยิงชนคาน โอ้โห ผู้รักษาประตูกลับมารับได้ครับ เกือบได้ประตูที่สองครับ แล้วก็เป็นจังหวะผู้รักษาประตูออกมาครับจังหวะต่อเนื่องเลยแล้วก็ยิงไกล เรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อหนึ่งครับโอ้จังหวะต่อเนื่องเลยครับอัลต้าแท็กบุกเข้าไปครับยิงประตูไม่ได้แล้วโดนสวนกลับมาครับ ผู้รักษาประตูเตะบอลไม่ขาดครับแล้วก็โดนส่องไกลเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ต่างไม่ยอมกันครับยิงไกลกันทั้งคู่เลยครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บมีโอกาสได้ ยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้ข้ามคานครับ แล้วก็หมดเวลาไปครับบีดบอยชนะอัลต้าแท็กไปสี่ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างสกายดักพบกับสารยาบอย จังหวะแรกครับเป็นนาทีที่สิบเก้าครับ สารยาบอยยกบอลมายิงติดเอ้าเข้าประตูเลยครับ สารยาบอยขึ้นนำสกายดักก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ จังหวะที่สองครับเป็นจังหวะเตะมุมครับมงเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ โอ้ จังหวะต่อเนื่องครับสองประตูครับรวดเร็วครับนาทีที่สามสิบหกเท่านั้นครับสารยาบอยขึ้นนำสกายดักสองประตูต่อศูนย์ นาทีที่สามสิบเก้าครับมาอีกครั้งหนึ่งครับสารยาบอย เข้ามาตรงกลางโอ้โหทำท่าเหมือนจะยิงหลอกครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วครับสกายดักสถานการณ์ย่ำแย่มากครับครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ นี่ครับเหมือนเหมือนจะแบบหลอกจังหวะหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปครับ ครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบห้ามาครับสกายดักมาบ้างครับบุกขึ้นมายิงเข้าครับเรียบร้อยครับ ตามมาแล้วครับสกายดักหนึ่งประตูต่อสามครับ นี่ครับยกมานิ่มๆเลยครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ สู้กันที่แดนกลางครับแล้วก็หมดเวลาครับสกายดักเปิดบ้านแพ้ให้กับสารยาบอยไปหนึ่งประตูต่อสามครับ ครึ่งแรกนี่คือสามเม็ดรวดเลยนะครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างไวโซซีเรียสพบกับแบ็คฮอค เอฟ ซี ไวโซซีเรียสอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับแบ็คฮอคอยู่ในชุดสีขาวครับ ลูซิเฟอร์ยกบอลข้ามมากูเด็กซ์โนใช่ไหมกูเด็กซ์โนครับยิงเข้าไปครับโอ้โหจับบอลลงมานิ่มมากครับ ยกบอลสวยครับตั้งแต่ลูซิเฟอร์เลยครับ แบ็คฮอคขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นาทีที่ยี่สิบแปดครับแบ็คฮอคได้เปิดเตะมุมมาในฝั่งขวาครับยกบอลมามงเรียบร้อยครับวีกันตวีครับ ขึ้นมงอย่างสวยงามครับแบ็คฮอคนี่คือมีจุดเด่นทางด้านลูกกลางอากาศนะครับ มีตัวมงดีๆหลายตัวเลยครับและลูกนี้เป็นของวีกันตวี แล้วก็หมดเวลาในครึ่งแรกครับ แบ็คฮอคนำไวโซซีเรียสอยู่ สอง ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังมาครับในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ครับ มาอีกแล้วครับแบ็คฮอคยกบอลยาวมาแล้วก็เรียบร้อยครับ กองหลังเช็คล้ำหน้าพลาดครับยกบอลข้ามมาหลายครั้งมากเลยครับแบ็คฮอค สามศูนย์ ครับ แล้วก็มีการสไลด์ครับไวโซซีเรียสตัดบอลได้แทงทะลุมายิงเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ คูอู ยู พี เอส ครับ ทำให้ไวโซซีเรียสตามมาหนึ่งประตูต่อสามครับ โอ้โหผู้รักษาประตูเซฟด้วยขานะครับแต่ไม่พ้นครับ นาทีที่เจ็ดสิบแปดยกมาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ยกหลุดอย่างเดียวเลยครับทีมนี้ ไวโซซีเรียส ไม่สามารถเซฟได้ครับกูเด็กโนครับสังหารเข้าไปครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ จากบอลยกอีกแล้วครับ กูเด็กโนครับสองลูกแล้วครับ นาทีที่แปดสิบเก้าครับมาอีกครั้งหนึ่งยิงชนเสาเข้าประตูครับเรียบร้อยครับ ไม่ยอมตายง่ายๆครับไวโซซีเรียสครับ ไล่มาสองประตูต่อสี่ครับแล้วเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีก่อนหมดเวลาฮะ แล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ แบ็คฮอคครับ สามารถชนะไวโซซีเรียสไปสี่ประตูต่อสองครับ คู่ต่อไปครับเป็นคู่บ้านโป่งพบกับฉลาม อีสปอร์ตครับ คู่นี้เดือดนะครับ จังหวะแรกเป็นของฉลามครับยกบอลมาหม่งเคลียร์แต่ก็ยังเข้าทางเรียบร้อยครับ ฉลามยิงประตูขึ้นนำบ้านโป่งไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะเคลียร์ไม่ขาดนะฮะ แล้วก็หม่งสวนกลับมาเข้าทาง นาทีที่ยี่สิบสามครับบ้านโป่งบุกมาบ้างครับจิ๊บคุกแทงบอลทะลุ มาถึงบิ๊กเกอร์ครับยกบอลมาจิ๊บคุกยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงสวนผู้รักษาประตูครับ ออกมาไม่ทันครับจิ๊บคุกยิงเข้าไปครับ โอ้โหยิงลอดดากด้วย มันจะหยามเกินไปแล้วฮะ เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วบ้านโป่งดูเหมือนจะฟอร์มดีด้วยครับบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแทงบอลมาจิ๊บคุกยึกยัก แต่ก็ ไม่พ้นครับเรียบร้อยครับบ้านโป่งขึ้นนำเฉยเลยครับ สองประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่สามสิบสอง โอ้โห ไม่คิดว่าจะมีทีมมายิงนำฉลามได้นะครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกครับ บ้านโป่งยังนำอยู่ สองประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูการแก้เกมของครึ่งหลังของฉลามนะครับ รับรองครับครึ่งหลังนี่คือเดือดจริงๆครับ นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ ฉลามบุกมาแทงทะลุมาแล้วครับ โล่งๆ ยิงเรียบร้อยครับ ผมอ่านชื่อไม่ออกนะ ขออภัยด้วยนะครับ สองลูกแล้วครับของเขาครับ สองประตูต่อสองครับ นาทีที่ ห้าสิบห้า ครับ ฉลามบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ แทงบอลทะลุต่อบอลสวยงามมากเลยครับ มาทางซ้ายอีกแล้วครับ เปิดคอร์สมาเรียบร้อยคนเดิมครับ แฮตทริกครับ สองประตูต่อสามครับ อ้าว ฉลามพลิกกลับมาแซงแล้วครับ นาทีที่ ห้าสิบแปด มาอีกครั้งหนึ่งครับ บิลลับบอง ไอชิมิลี่ แทงทะลุมายกบอลข้ามมา เอาโล่งๆเลยครับ บ้านโป่งจากที่นำอยู่ตอนนี้ตามสองลูกแล้วครับ ฉลามนำ สี่สอง ครับ ยกบอลมาโล่งๆเลยครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยครับ นาทีที่ แปดสิบห้า ครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับ บ้านโป่งคราวนี้ขอคืนอีกสักเม็ดหนึ่งได้ไหม บิ๊กเกอร์ ยิง เอาเข้าประตูเฉยเลยครับ ตรงนั้นมีอยู่สองคนนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะสกัดได้ครับ บ้านโป่งตามมาแล้วครับ สามประตูต่อสี่ครับ จังหวะต่อเนื่องเลยครับ นาทีที่ แปดสิบแปด ครับ ฉลามเขี่ยบอลปุ๊บก็เอาเลยครับ ไม่ให้บ้านโป่งตั้งตัวยกบอลหลุดมาเอาตรงกลางมีว่างคนนึงด้วยครับ กระดกข้ามมาแล้วเรียบร้อยครับ สี่เมตรครับคนเดียวครับ ฉลามขึ้นนำ ห้าสาม ครับ นาทีสุดท้าย แต่มันยังมีอีกลูกหนึ่งครับ บ้านโป่งไม่ยอมครับ เขี่ยบอลปุ๊บก็เอาเหมือนกันครับ มีโอกาสแทงมาตรงกลางครับ ยกบอลข้ามมาแล้วก็เรียบร้อยครับ ผู้รักษาประตูออกมาไม่ทันครับ โฟน ที เอช บ้านโป่งไล่มา สี่ประตูต่อห้าครับ แต่เวลาหมดแล้วฮะ โคตรเดือดครับ เกมเดียวยิงกันไป เก้า ลูกครับ ฉลามก็ขอบุกอีกครั้งหนึ่งครับ เอาประตูคืน เดือดจริงครับ แทงบอลสกัด เอาเข้าทางฉลามอีกแล้วครับ แล้วก็เคลียร์บอลทิ้งออกไปหมดเวลาครับ มันจริงๆครับ บ้านโป่งกับฉลามครับ สี่ประตูต่อห้าครับ อ่า คนนี้คนเดียวครับ สี่ประตูครับ Nastro S อ่ะ Nastro S มาสรุปผลตารางคะแนนบ้างครับอ่าขออภัยครับ สกอร์บ้างนะครับ Black Wolf ครับ ชนะดักแด้หนึ่งประตูต่อศูนย์ เท็น พี เอ็ม เสมอกับ Black Cat หนึ่งประตูต่อหนึ่ง Sky Duck แพ้ให้กับ Red Chemistry ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง หมูปิ้ง แพ้กับ Bit Boy สองประตูต่อสาม Signature เสมอกับ Season หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อาเลสชนะโกโกวาสี่ประตูต่อศูนย์บ้านโป่งแพ้กับฉลามสี่ประตูต่อห้า อัลต้าแอทแทก แพ้กับ Black Pearl ศูนย์ประตูต่อสาม ซึบาสะเสมอกับ Monster Esport หนึ่งประตูต่อหนึ่งสารยาบอยแพ้กับชนะบูลด็อกไปครับสามประตูต่อศูนย์ครับ แบ็คฮอคครับชนะไวโซซีเรียสสี่ประตูต่อสองสารยาบอยเสมอกับแบ็ควูฟหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึบาสะเสมอกับฉลามอีสปอร์ตหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลสเคมิสทรีชนะซีซั่นสองประตูต่อศูนย์แบ็คฮอคชนะโกโกวาอะคาเดมี่หนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนบ้างนะครับตอนนี้แบ็คเพิร์ลนะครับนำเป็นจ่าฝูงแข่งสิบสองเกมบวกอยู่สามสิบสามลูกครับแล้วก็มีสามสิบสามแต้มตามมาโดยสารยาบอยครับสามสิบสองแต้มฉลามอีสปอร์ตซีซั่นแล้วก็แบ็คแคทครับ ต่อไปครับเป็นรายการของฝั่ง พี ซี บ้างนะครับ เป็นรายการ Thailand League Season ห้า ครับ เป็นคู่ระหว่างจากัวพับพบกับ Anonymous ครับจังหวะแรกเป็นของจากัวครับ เปิดฟรีคิกเข้ามาครับแล้วก็มีตัวซ้ำครับ จากัวขึ้นนำเร็วมากครับนาทีที่สิบเอ็ด ยิงมาแรงมากครับแล้วก็ซ้ำเข้าไปครับ นาทีที่สามสิบสี่ครับจากัวบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงกลางโอ้โหโล่งๆอย่างนั้นก็เรียบร้อยสิครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ จากัวขึ้นนำ Anonymous ไปแล้วครับ สองศูนย์ โอ้โหนี่โล่งๆครับผู้สาวตูก็เซฟไม่ทันครับประตูเปิดกว้างอย่างนั้น แล้วก็หมดครึ่งแรกครับจากัวยังนำ Anonymous อยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ นาทีที่สี่สิบเจ็ดครับจากัวบุกขึ้นมาอีกครั้งทางด้านซ้ายครับโอ้โหเคาะโอ้โหหลบ สามสี่ ตัวเรียบร้อยเลยครับ ความสามารถเฉพาะตัวสูงมากครับจากัว นำไปแล้วครับ สามศูนย์ ครับ นาทีที่ห้าสิบสี่ครับจากัวตัดบอลได้ครับแล้วก็บุกขึ้นมาอีกครั้งครับซ้ายผ่านตลอดอีกแล้วครับเปิดคอร์สมาเอาโล่งเลยครับเรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับ โดนตัดเกมกลางสนามครับอันตรายครับแล้วจากัวก็ไม่พลาดครับ สำเร็จโทษไปครับสี่เม็ดแล้วฮะ มาอีกแล้วครับทางด้านซ้ายครับ นาทีที่หกสิบห้า ยังได้อยู่ครับตรงกลางโล่งเอ้าผ่านโหตรงนั้นอยู่ตั้งหลายตัวครับ ผ่านหมดเลยครับ ห้าศูนย์ ครับโหลูกนี้สวยงามมากครับ โอ้โหแหวกโอ้โห สี่ห้า ตัวตรงนั้นครับเอาไม่อยู่ครับ แล้วก็หมดเวลาครับจากกัวถล่มยับเยินเลยครับห้าประตูต่อศูนย์ครับ Anonymous Gaming ครับ คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่าง Turtle Master พบกับ TamagodTH Esport Turtle Master ก็คือทีมโพไซดอนเดิมนะครับเปิดโอกาสคอร์สมามงติดเซฟครับพิซซ่า เซฟไว้ได้ครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่นาทีที่ยี่สิบสองครับเตะมุมจากทางด้านขวา ยกบอลข้ามมาผู้สาประตูรับเอ้าพลาดครับมงเข้าไปเฉยเลยฮะ บอลหลุดมือครับ โอ้จังหวะนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ โอ้โหดูดิครับบอลทะลุผ่านมือครับแล้วก็หม่งเข้าไปแบบงงๆครับ นาทีที่สามสิบเอ็ดมาอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสได้ซัดยิงติดเซฟอีกแล้วครับมีซ้ำไหมโอ้โหออกหลังไปก่อนครับ เดอะแบกของทีมครับพิซซ่าครับ นาทีที่สี่สิบเอ็ดครับมาอีกครั้งหนึ่งครับทางขวา มีฟาวล์แต่กรรมการให้เล่นต่อครับเอาทะลุมาแล้วครับ ยิงเรียบร้อยครับ ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ โอ้ กรรมการไม่เป่าฟาวล์ครับจังหวะต่อเนื่องเลยครับ เรียบร้อยครับ หมดครึ่งแรกครับ Turtle Master นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังมาครับทามากอตมีโอกาสเปิดเตะมุมมาได้มงติดเซฟครับโอ้โหโรลีทากิซาวะครับเซฟไปได้ครับ ทามากอตก็มีโอกาสได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับ ทามากอตทีเอสแทงบอลมาให้มิว โอ้โหแต่แตะบอลแบบคุกคิกคุกคิกครับผู้สาวตัวออกมาคว้าไว้ได้ครับ แล้วก็หมดเวลาครับ ทำอะไรกันไม่ได้ครับมีโอกาสแค่สองจังหวะในครึ่งหลังเท่านั้นครับ ทามากอตชนะ อ่าขออภัยครับ Total Master ชนะทามากอต eSport ไปสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปตารางคะแนนครับของ Division หนึ่ง Thailand League นะครับขับเซอร์เวียเสมอทามากอต eSport ศูนย์ประตูต่อศูนย์ดับมูลชนะ Success สี่ประตูต่อสาม Turtle Master เสมอกับ Baby Shark ศูนย์ประตูต่อศูนย์จากกัวเสมอกุริโกะหนึ่งประตูต่อหนึ่ง Anonymous Gaming ครับแพ้กับ จากัวศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ สรุปตารางคะแนนนะครับตอนนี้จากัว เอฟ ซี ครับนำเป็นจ่าฝูงแข่งอยู่สี่เกมนะครับบวกอยู่เจ็ดลูกมีทั้งหมดแปดแต้มตามมาโดย Total Master ครับบวกอยู่สามลูกครับแปดแต้มเท่ากันครับแล้วก็ตามมาด้วย Rebirth Baby Shark แล้วก็ขับเซอร์เวียครับ ต่อไปเป็นศึกของ Division สองครับฝั่ง พี ซี ครับกระสังซิตี้พบกับ Sololight V Sport ครับ Sololight อยู่ในชุดสีขาวนะครับได้มงเข้ามาครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับเปิดยกมาโล่งโล่งแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเอาบอลลงแบบนิ่มมากครับแล้วก็พิงไว้ โซไลท์ครับขึ้นนำกระสังแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นัด ช่วงทดเวลาของครึ่งแรกครับยกบอลมาผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ครับครึ่งแรกครับสโลไลท์ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สโลไลท์ก็มาจากฝั่งเพนะครับมาอยู่ฝั่ง พี ซี ครับ นาทีที่ห้าสิบห้าครับยกมาอีกครั้งหนึ่งยกบอลมาแล้วฟาดยังกับเทคบอลเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ โซไลท์ขึ้นนำกระสังแล้วครับ สองศูนย์ ครับ ครึ่งหลังเริ่มมาได้แค่ห้าอ่าสิบนาทีเท่านั้นนะครับ บุกขึ้นมาอีกครั้งครับสโลไลฟ์ครับโอ้โหคืนบอลมาพลาดครับ พับ เรียบร้อยครับอ่านว่าอะไรครับเนี่ยพักนะครับ ขออภัยนะถ้าอ่านผิดครับ สามศูนย์ ครับสโลไลฟ์ครับ โอ้โหมีจังหวะจุดโทษด้วยครับ แค่ชนบอลครับ ลักลับไปหนึ่งใบเหลืองครับ โซไลท์มีโอกาสทิ้งห่างเลยครับ สี่ศูนย์ ครับ ยิงไปทางด้านซ้ายครับเรียบร้อยครับผู้รักษาประตูผิดฝั่งครับ โซไลท์ขึ้นนำสี่ประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับ เอาวิ่งทะลุเฉยเลย มาอีกครั้งหนึ่งครับไซด์ก้อยเข้ามาตัวเดิมอีกแล้วครับ ห้าเม็ดครับ สโลไลท์อีสปอร์ตครับ โอ้พิงบอลดีมากยังไม่หมดครับช่วงทดเวลาครับมาอีกครั้งหนึ่งจับบอลยิงติดเซฟครับโอ้โห เกือบ หกศูนย์ ครับ แล้วก็เป็นจังหวะสุดท้ายครับเตะมุมเข้ามาทางด้านกลับซ้ายยกเข้ามาแทงโอ้โห ข้ามคานไปครับ แล้วก็ หมดเวลาครับ Slow Life eSport ครับถล่มเละเลยครับห้าประตูต่อศูนย์ คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างพฤกษาพบกับปราการแก๊งสเตอร์ พฤกษาครับยกบอลมาเนี่ยสุยุทธสีแดงนะครับมาอีกมงเข้าประตูครับเรียบร้อยครับเปิดคอร์สมาสวยมากครับ อุดมพิทักษ์ อ๋ออุบลครับอุบลครับอุบลพิทักษ์นะฮะขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเดจาวูมากภาพเดิม ยิงเรียบร้อยครับคราวนี้สังหารเองครับพฤกษาขึ้นนำปราการแก๊งสเตอร์ไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับพฤกษานำปราการแก๊งสเตอร์อยู่ครับสองประตูต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังมาครับ แก๊งสเตอร์มีโอกาสยิงครับติดเซฟผู้รักษาประตูครับจังหวะเตะมุม แล้วก็พฤกษามีโอกาสได้ครองบอลตรงกลางครับ ยกบอลข้ามมายิงติดเซฟอีกแล้วครับ โอ้ยเกือบได้ประตูที่สามครับ นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับพฤกษาบุกมาอีกครั้งครับทีมนี้ก็ซ้ายผ่านตลอดอีกแล้วครับบุกทางด้านซ้าย โอ้โห ล็อกหลบไปหนึ่งคนสองคนยิงติดเซฟมีตัวซ้ำไหมสามตัวเอาไม่อยู่ครับโอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะแรกเซฟได้นะครับแล้วก็มีสามตัวอยู่ตรงนั้นครับปราการแก๊งสเตอร์ครับ แต่เอาไม่อยู่ครับ ช่องก็แคบครับยิงเข้าไปเฉยเลย ช่วงทดเวลาครับบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพฤกษาเข้ามายิงติดเซฟอีกแล้วครับ โอ้เมลอนไอซ์เหนียวครับ น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วครับพฤกษาโยนมามงเข้ามือผู้รักษาประตูครับ แล้วก็หมดเวลาลงไปครับพฤกษาชนะปราการแก๊งสเตอร์สามประตูต่อศูนย์ มาสรุปผลบ้างครับ Thailand League Division สอง ของฝั่ง พี ซี ครับพฤกษาชนะปราการแก๊งสเตอร์สามประตูต่อศูนย์แซนโกบี้ชนะธรรมก๊อตอะคาเดมี่สองประตูต่อศูนย์สโลไลท์ชนะแดงเจอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์สโนว์วูฟกับออก้านะครับไม่มีผลนะครับงองกึ่มไรเดอร์ครับเสมอกับกระสังศูนย์ประตูต่อศูนย์ เอลมาทาดอร์ครับแพ้กับแบ็กสมิธหนึ่งประตูต่อสองสโลไลท์อีสปอร์ตแพ้กับเอลมาทาดอร์หนึ่งประตูต่อสองปราการแก๊งสเตอร์ชนะแซนโกบี้สองประตูต่อศูนย์ออก้ายูไนเต็ดชนะกระสังสองประตูต่อศูนย์แบ็กสมิธชนะกับงองกึ่มไรเดอร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง สรุปตามคะแนนดิวิชั่นสองขออภัยครับคู่อีกสองคู่ครับธรรมก๊อตอะคาเดมี่ครับเสมอกับสโนว์วูฟศูนย์ประตูต่อศูนย์แดงเจอร์ยูไนเต็ดเสมอกับพฤกษาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เรามาสรุปตารางคะแนนของดิวิชั่นสองนะครับ แบ็กสมิธนำเป็นจ่าฝูงครับแข่งสี่เกมมีเก้าแต้ม อ่ามีสิบสองแต้มนะครับบวกอยู่เก้าลูกครับตามมาด้วยสโลไลฟ์เก้าแต้มเอลมาทาดอร์หกแต้มแซนโกบี้หกแต้มและก็สโนว์วูฟห้าแต้มครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์คู่เดือดๆมันๆนะครับที่ทางรายการคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับเว็บไซต์ FIFA Thailand นะครับ ดอท คอม นะครับก็เขาจะมีช่องช่องทางหนึ่งนะครับให้สำหรับแปะนะครับคลิปสำหรับการแข่งขันนะครับยังไงก็รบกวนใส่เข้ามาด้วยนะครับผมเองก็จะได้หาคลิปเข้ามาตัดต่อได้ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะนะครับทีมที่ยิงกันเยอะๆนะครับยิงกันมันๆบุกกันสนุกๆนะครับก็จะพยายามสรรหาออกมาจากทางเว็บไซต์นี้ครับซึ่งเป็นช่องทางที่ง่ายสำหรับผมด้วยนะครับยังไงก็ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ สำหรับรายการ Proclub Weekly แล้วก็ผม TamagodTH นะครับต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.